สวัสดีครับวันนี้ผมก็ จะมาเล่าประสบการณ์นะครับข้างสนามให้ฟังนะครับ เมื่อเร็วๆนี้เองนะครับเพราะว่า ก็มีไก่อยู่คู่หนึ่งนะครับ ไก่คู่นี้ก็ชนกันแพงนะครับอยู่ที่ หลักแสนนะครับ ก็ เป็นไก่พพม่าเจอ เจอกับเชิงนะครับ ก็ผมก็คิดว่าเชิงตัวนี้ น่าจะต่อขาดนะครับเพราะว่า ได้ข่าวมาว่าเขาชนะ ชนะอยู่บ่อยครั้งนะครับ พอปล่อยหางไปเนี่ย ผิดคาดครับ คือเขาค่อนข้างจะเล็กกว่านะครับ ก็ ก็ดูไปแล้วแต่ว่า เขาเสียเปรียบนะครับ แต่ว่าคนที่เขาชอบเล่นเชิงเขาก็ ยังเล่นราคาเสมอหรือ <coughs> ยังพอเล่นตัวเชิงอยู่นะครับ อยู่ที่ราคาเสมอก็เล่นนะครับราคาต่อก็เล่นเพราะว่าพม่าจะใหญ่กว่านะครับ พม่าก็จะ มีราคาเสมอไหนเสมอกันต่อห้าสี่สามสองนะครับพม่าจะเป็นตัวต่อนะครับ แล้วผ่านไปก็ ในยกที่หนึ่งก็ พม่าก็ทำเชิง ตีหน้าตรงกับกับ กับไก่เชิงนะครับ ตัวไก่เชิงนี่จะเป็นไก่เชิงแบบ ขึ้นทุบหลังนะครับ แต่เขาเสียเปรียบนะครับไม่ ก็ไม่ค่อยได้ได้ได้เฝ้าหลังนะครับ ราคาก็พม่าก็จะต่ออยู่ที่ สามสองห้าสามสองหนึ่งครับ ในช่วงยกที่หนึ่งครับ แล้วมาในช่วงยกที่หนึ่งช่วงกลางๆยกก็ พม่าก็จะเป็นต่ออยู่ที่ สามสี่หนึ่ง เพราะว่า ไก่เชิงตัวนี้ เข้าปีกเพื่อจะ เพื่อจะมัดปีกแล้วทุบหลังนะครับปรากฏว่าไก่พม่า เขาวิ่งออกไปนะครับทุกครั้งไปนะครับ พอเข้าปีกเขาก็วิ่งออกเข้าปีกเขาวิ่งออก พอมายืนหน้าตรง ทำเชิงคุมบนตีเขาก็ สู้คอนะครับมีเลี้ยวตีบิดตีบ้างครับแล้วแต่ตามจังหวะนะครับ มีเดินตามบ้างอะไรบ้างนะครับ พอไก่เชิงจะเข้าปีกเขาก็วิ่งออกครับทุกครั้งไปนะครับ สุดท้ายแล้ว ไก่เชิงก็จะโดนตี อยู่ฝ่ายเดียวนะครับ เพราะหนึ่งเสียเปรียบด้วยนะครับ ตามสายตาผมก็น่าจะเสียเปรียบอยู่ประมาณห้าสามนะครับ ถึงสองหนึ่ง ก็ พม่าก็เป็นต่อตลอดนะครับ พม่าตัวนี้มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ เป็นไก่ เดือยสั้นนะครับ เดือยประมาณสองรอบสามรอบนะ ดูไปแล้วน่าจะสองรอบมากกว่า สุดท้าย แล้วเมื่อเวลาผ่านไปในยกแรกนะครับสิบห้านาทีก็ไก่พม่าก็เป็นต่ออยู่ที่ ที่หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ถึงแปดหนึ่งนะครับ เพราะอะไรเพราะทำไมเขาถึงเป็นต่อเพราะเขาทำเชิงได้ตีได้มากกว่านะครับ ห้าลำต่อสองลำ สี่ลำต่อลำหนึ่ง ก็จะตีได้ ได้มากกว่าแล้วเขารูปร่างเขาได้เปรียบก็คือมีมีสูงมีใหญ่ๆกว่านะ เชิงก็ทำเชิงเข้าปีกจะทุบหลังก็ทุบไม่ได้นะครับเมื่อเขาจะ พอเข้าไปแล้วเขาก็วิ่งออกนะครับ คือเป็นพม่าที่แบบ มีเชิงปนอยู่ด้วยนะครับเป็นไก่คุมบนเลี้ยวตี คุมบนบิดตีกอดกอดตีคุมบนจัดนะครับ คือได้เปรียบสูงสูงด้วยนะครับ พอเขามีเลือดพม่ามาล่อพอเข้าปีกเขาก็วิ่งออกนะครับ ถือว่าเป็นไก่เก่งนะครับผมว่าเป็นไก่เก่งตัวหนึ่งนะครับ ในเขตภาคอีสานใต้นะครับ ก็ในที่สุดก็ หมดอันก็เป็นต่ออยู่ที่สิบหนึ่ง สิบห้าหนึ่งนะครับ พอขึ้นยกที่สองนะครับ ได้ประมาณ สิบนาทีตัว ไก่เชิงก็ต้องแพ้ไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้ตีเขาเลยครับ ยิ่งยกสองไม่ได้ตีนะครับปลายปลายอันก็ไม่ได้ตีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามัน ไก่ตัวนี้พอจะทำเชิง ตีทุบหลังเขาก็เข้าปีกเขาก็วิ่งออก แล้วเมื่อหน้าตรงเขาก็จะ ขึ้นขี่เพื่อคุมหลังก็คุมไม่ได้นะครับเพื่อจะเสียเปรียบเขานะครับ ทำเชิงตีไม่ได้นะครับ ฝั่งพม่าถือว่า เปรียบได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นเชิงชกที่เป็นต่อนะครับ เป็นเชิงชกที่ ในปัจจุบันนี้เซียนต้องการมากนะครับเพราะว่าเป็นพม่าตีเชิงครับ เป็นพม่าที่สามารถ วิ่งออกได้นะครับ เมื่อเขาเข้าปีก ทุกครั้งไปนะครับ แล้วก็ สามารถคุมบนได้นะครับ บิดตีเลี้ยวตี กันคอตีได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น พม่าที่แบบว่าผสมมาในยุคนี้ถือว่า คนกำลังติดตามค้นหานะครับ ครับในยกที่สองก็ได้สิบนาทีก็ก็แพ้ไปครับ พอในช่วงค่ำๆเย็นๆหรือบ่ายๆหลังจากที่ไก่คู่เอกคู่นี้ตีไปเสร็จแล้วก็ได้ข่าวว่าย้ายค่ายไปนะครับ ในราคาอยู่ที่ ที่หลักแสนนะครับ ก็ราคาเท่าไหร่นี้ผมก็ไม่กล้าจะระบุนะแต่ว่าหลักแสนขึ้นไปนะครับ นี่แหละครับคือการ เพาะพัฒนาใน เรื่องของพม่าตีเชิงนะครับ ผมว่าได้ลักษณะนี้ก็ถือว่า สมบูรณ์นะครับ แต่ผมจะขออิงนิดนึงว่า เป็นความฉลาดเฉลียวของฝ่ายพม่านะครับที่เขา สามารถที่จะเปรียบให้ได้เปรียบสูงได้เปรียบใหญ่นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าพม่าธรรมดาธรรมดา ก็ไม่สามารถถ้าเปรียบ เท่าๆกันก็ไม่สามารถชนะเชิงได้นะครับ เพราะไก่เชิงเป็นไก่ที่เก่งครับ ทำไมถึงเขาต้องทำพม่าตีเชิงเพราะว่าไก่เชิงเป็นไก่ที่เก่งที่สุดในประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นจะต้องหาพม่าที่แบบ เก่งจริงๆครับพม่าตีเชิงได้จริงๆครับถึงจะ ถึงจะพอจะต่อกรกับไก่เชิงได้นะครับไม่ว่าจะไป เป็นก๋อยเชิงไม่ว่าจะเป็นไก่เชิงทุบหลังอะไรเนี่ย เพราะฉะนั้น ไก่ที่ ผมได้เห็นอยู่ ประสบการณ์เมื่อเร็วๆนี้ครับที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นไก่พม่าตีเชิงที่ ที่เก่งนะครับ แล้วเขาก็อยู่กับ มือน้างมือเลี้ยงหรือเจ้าของไก่ซุ้มนั้นน่ะที่เขาสามารถเปรียบไก่ได้ได้ดีด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีของดีแล้วเปรียบไม่ดีก็บางทีก็อาจจะจาวกันไปบางทีก็อาจจะแพ้ไปได้นะครับ ผมเองก็ไม่ได้จะเข้าข้างฝ่ายไหนนะครับว่า จะเป็นเชิงก๋อยหรือก๋อยเชิงหรือว่าจะเป็น พม่าตีเชิงหรือว่าจะเป็นพม่าอื่นๆนะครับผมก็ไม่ได้จะเข้าข้างฝ่ายไหนนะครับแต่ว่า ก็จะนำประสบการณ์ที่ สามารถเรียนรู้มาจากข้างสนามนะครับ มาแชร์กันนะครับ มาบอกมากล่าวกันมา พูดเพื่อให้ความรู้กันนะครับ ก็นี่แหละครับคือสิ่งที่ เราจะต้องพัฒนาต่อไปนะครับ ว่าพม่าตีเชิงที่แท้จริงสมควรจะเป็นลักษณะไหน อันนี้ถือว่าเป็นลักษณะหนึ่งนะครับ ที่ผมยกประเด็น เรื่องจริงข้างสนามมามากล่าวมาพูดกันนะครับ แต่อาจจะมีพม่าตีเชิงอีกหลายๆลักษณะนะครับ ที่ว่า ผมเองผมก็ยังอยากยังไม่ได้หยิบยกขึ้นมานะครับ ขอหยิบยกขึ้นมาใน ในเกี่ยวกับพม่าตีเชิงตัวนี้นะครับ เป็นพม่าล่อสั้นนะครับ เข้าปีกวิ่งออก คุมบนได้ กันคอได้ บิดเอี้ยวกอดได้ ตีในลักษณะ คล้ายๆเชิงนะครับ แต่มีลูกพม่าผสมมานะครับ สีสันก็จะเป็นสีโยนะครับ ถือว่าเป็นสีที่เปรียบง่ายนะครับ สามารถพูดได้เต็มคำว่า เป็นพม่านะครับ แต่เมื่อยืนยืนแล้วเขาก็อาจจะมีบิดเอี้ยวกันคอนี้เป็นเรื่องที่ธรรมดานะครับ คุมบนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีนะครับ คุมบนกันคอบิดเอี้ยว กันคอตี เลี้ยวตี อยู่ในตัวของเขานะครับ ที่ที่กล่าวมาไก่ตัวนี้เขาเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นไก่เก่ง ในเขตภาคอีสานใต้นะครับ ที่ผมได้ได้เห็นนะครับ ก็อยากหยิบยกมาให้กับ ท่านผู้ชมนะครับ เพื่อพิจารณาว่าเราควรจะพัฒนาไปในทางใดนะ คลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ